ศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาโมเดลแปลงนายวีระพงษ์คงสาสวนเจริญทรัพย์มีขนาดพื้นที่1ไร่ตั้งอยู่บ้านสี่เหลี่ยมหมู่ที่2ตำบลเขาคอกอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นายวีระพงษ์คงสาได้สมัครเข้าร่วมโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลประจำปีงบประมาณ 2564 โดยสามารถพลิกฟื้นที่ดินเดิมที่แห้งแล้งมาเป็นพื้นดินที่ชุ่มชื้นร่มรื่นเขียวขจีด้วยจิตใจที่ศรัทธาในศาสตร์ของพระราชาด้วยความขยันอดทนทำให้พืชผักผลไม้ไม้ยืนต้นเติบโตปัจจุบันเป็นศูนย์เรียนรู้ระดับตำบลที่มีกิจกรรมการปลูกผักผลไม้กระจายออกดอกออกผลเต็มพื้นที่ผสมผสานการเลี้ยงปลาการทำปุ๋ยหมักเพาะกล้าไม้ยืนต้นสมุนไพรต่างๆจึงกลายเป็นครัวเรือนต้นแบบและเป็นศูนย์เรียนรู้โคกหนองนาพัฒนาชุมชนและเป็นครัวเรือนต้นแบบอนุรักษ์พันธุกรรมพืชทั้งนี้ส่วนราชการในตำบลอำเภอและประชาชนได้มาศึกษาแนวทางการดำเนินงานและเริ่มนำไปขยายผลแก้ไขปัญหาการบริหารจัดการพื้นที่ต่อไป มีฐานการเรียนรู้จุดเรียนรู้ในพื้นที่ต้นแบบมีสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสมและสร้างเสริมการเรียนรู้ได้จริงและเหมาะสมกับสภาพพื้นที่และความต้องการของผู้รับบริการเช่นมือฐานเรียนรู้การปลูกผักสวนครัวฐานเรียนรู้การเลี้ยงปลาฐานเรียนรู้การปลูกไม้ป่า5ระดับฐานเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักฐานเรียนรู้คันนาทองคำฐานเรียนรู้การทำแซนด์วิชปลาฐานเรียนรู้การเผาถ่านเป็นต้นมีเครือข่ายครูพาธรรมหรือวิทยากรประจำฐานเรียนรู้จุดเรียนรู้ในพื้นที่ต้นแบบในระดับชุมชนหรือพื้นที่ใกล้เคียงครอบคลุมทุกด้านการเรียนรู้ที่จำเป็นสอดคล้องกับสภาพพื้นที่และบริบทชุมชนและมีการเชื่อมโยง7ภาคีการพัฒนาในพื้นที่โดยในชุมชนมีครัวเรือนต้นแบบและสามารถเป็นครูพาทำได้ครอบคลุมทุกด้านการเรียนรู้ที่จำเป็นและเชื่อมโยงภาคีการพัฒนาได้อย่างเหมาะสมมีผลผลิตพึ่งพาตนเองได้โดยมีความมั่นคงทางอาหารและผลผลิตมีความปลอดภัยมีการแปรรูปผลผลิตจากแปลงพื้นที่ต้นแบบ และมีการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ในตลาดต่างๆมีกิจกรรมด้านการออมและการแบ่งปันของแปลงพื้นที่ต้นแบบกับเครือข่ายพื้นที่ต้นแบบและชุมชนในรูปแบบหลากหลายต่อเนื่องสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือน รวมถึงการส่งเสริมการออมอย่างเป็นรูปธรรมเช่นการออมเมล็ดพันธุ์ผักการออมผลผลิตอาทิพันธุ์ไม้การแบ่งปันเมล็ดพันธุ์ให้ผักกลุ่มเปราะบางเป็นต้น มีช่องทางการจัดจำหน่ายผลผลิตหรือผลิตภัณฑ์จากแปลงพื้นที่ต้นแบบในชุมชนและตลาดออนไลน์มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์เช่น Facebook LINE เว็บไซต์มีการกำหนดโครงสร้างการบริหารงานและแนวทางการขับเคลื่อนพื้นที่ต้นแบบได้อย่างเป็นรูปธรรมโดยอำเภอมีการจัดทำคำสั่งเครือข่ายโคกหนองนาระดับอำเภอประโคนชัยและนายวีระพงษ์คงสามีตำแหน่งผู้แทนเครือข่ายโคกหนองนาระดับตำบลมีผู้สนใจมาศึกษาเรียนรู้เป็นประจำทุกเดือนและบริหารจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ